เฟซบุ๊ก เป็นบริการเครือข่ายสังคม สัญชาติอเมริกัน สำนักงานใหญ่อยู่ที่แมนโลพาร์ค รัฐแคลิฟอร์เนีย เฟซบุ๊กก่อตั้งเมื่อวันพุธที่ 4 กุมภาพันธ์ ค.ศ. 2004 โดยมาร์ค ซักเคอร์เบิร์ก โดยสมาชิกเพื่อนผู้ก่อตั้ง ออสวัลโด ซาเวเลส แอนดริว มิโคลอน ดัชเชส มอสโควิตซ์ เควส ฮิล และต่อมาก็รองรับโรงเรียนมัธยมศึกษา โดยเฟซบุ๊กให้การอนุญาตให้เยาวชนอายุต่ำกว่า 13 ปีทั่วโลก สามารถสมัครสมาชิกได้ภายในเว็บไซต์ โดยไม่ต้องอ้างอิงหลักฐานใดๆ ใน ค.ศ. 2020 เฟซบุ๊กอ้างว่ามีผู้ใช้ที่ยังคงใช้งานรายเดือนที่ 2.8 พันล้านคน โดยมีผู้ใช้งานทั่วโลกมากเป็นอันดับ 7 และเป็นแอปโทรศัพท์ที่มีคนโหลดมากที่สุดในคริสต์ทศวรรษที่ 2010
การนำแนวคิดการบริหารสำนักงานอัจฉริยะมาใช้
ออฟฟิศ Facebook บริษัทที่ได้รับการจัดอันดับว่าน่าทำงานที่สุดในโลก วันนี้นะคะ เราจึงจะพาไปชมภายในของออฟฟิศ Facebook เพื่อหาคำตอบไปพร้อมๆกันค่ะ เริ่มกันที่ The Facebook Wall ที่ให้พนักงานมาเขียนลายเซ็นเอาไว้ และหลังจากการรีโนเวทตรงนี้นะคะกำแพงดังกล่าวเนี่ยก็จะถูกเอาออกไป เพื่อเอาอันใหม่เข้ามาแทนที่ ให้พนักงานได้เขียนเล่นอีกครั้ง โดย Facebook นะคะ มีพนักงานประมาณ 23,000 คนทั่วโลก ซึ่งบางส่วนเนี่ยก็ทำให้กับบริษัทในเครืออย่าง Instagram ด้วยเช่นกันค่ะ เนื่องจากมีคนนับพัน หน้าจอนี้นะคะ จึงเป็นหน้าจอที่ใช้ค้นหาผู้คน เพียงแค่คุณพิมพ์ชื่อคนที่ต้องการพบ หรือปัญหาที่ต้องการขอความช่วยเหลือจากฝ่ายใดๆก็ตาม หน้าจอนี้ก็จะแสดงผลว่าสามารถติดต่อเขาได้ที่ไหน ซึ่งถัดมานะคะ ก็คือส่วนที่ไว้ใช้ในการอัดคลิปไลฟ์เมื่อมีการสัมภาษณ์บุคคลต่างๆ นั่นเองค่ะ โดยพื้นที่ส่วนใหญ่ในออฟฟิศจะเป็นแบบ Open Space ที่ดูปลอดโปร่งทำให้พนักงานที่นี่นะคะ สามารถได้นั่งทำงานได้แทบจะทุกมุมของออฟฟิศแห่งนี้เลยค่ะ และส่วนหนึ่งที่ทำให้ออฟฟิศแห่งนี้นะคะ ได้รับคะแนนอย่างสูงก็คือเรื่องของอาหาร เพราะที่นี่เนี่ยมีsnack bar อยู่หลายจุดในออฟฟิศ ซึ่งเครื่องดื่มและของกินที่นี่ก็ฟรีสำหรับพนักงาน และสามารถทานได้ไม่อั้นอีกด้วยค่ะ รวมไปถึงส่วนของโรงอาหารในออฟฟิศที่จัดตกแต่งได้อย่างสวยงาม เหมาะสำหรับรับประทานอาหารเป็นอย่างมากค่ะ นอกจากนี้ก็ยังมีส่วนของการเล่นเกม ที่พนักงานสามารถพักผ่อนหย่อนใจได้ และมีมุมพักผ่อนในรูปแบบอื่นๆ ให้มีบรรยากาศอันผ่อนคลายในการทำงานอีกด้วยค่ะ
วิเคราะห์ข้อดีข้อจำกัดการใช้แนวคิดสำนักงานอัจฉริยะ
ข้อดี 1. พนักงานมีสถานที่ในการทำงานที่ดี และมีความพร้อมในทุกด้าน เพื่อให้พนักงานสามารถทำหน้าที่ของตนเองและบริษัทได้ดีที่สุด 2. พนักงานมีความสะดวกสบายในการทำงาน สามารถทำงานได้ทุกที่ เพื่อให้การทำงานมีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้น 3. เน้นในเรื่องการให้สวัสดิการและบรรยากาศของสถานที่ทำงานให้สบาย เพื่อให้พนักงานรู้สึกผ่อนคลายในการทำงาน ข้อจำกัด 1. ต้องใช้เงิน งบประมาณ ทรัพยากรต่างๆ อย่างต่อเนื่อง อาจก่อให้เกิดผลกระทบต่อสถานภาพการเงินและงานของหน่วยงานได้ 2. ระบบการทำงานสำนักงานอัตโนมัติ จะเปลี่ยนวิถีปฏิบัติงานไปสู่วิธีการใหม่ อาจต้องมีการฝึกอบรมความรู้ให้แก่บุคลากร 3. พนักงานต้องมีทักษะในการใช้เทคโนโลยีและเรียนรู้อย่างสม่ำเสมอ
ข้อเสนอแนะในการพัฒนาสำนักงานภาครัฐ 1. ควรมีการศึกษาถึงปัจจัยการสร้างการมีส่วนร่วมของประชาชนผ่านทางสื่อสังคมออนไลน์ของหน่วยงานท้องถิ่น หน่วยงานส่วนภูมิภาค เช่น รูปแบบของสื่อสังคมออนไลน์ การเข้าถึงสื่อสังคมออนไลน์ของประชาชน เป็นต้น 2. ควรมีการศึกษาวิจัยเชิงคุณภาพ เชิงเปรียบเทียบ ในการใช้สื่อสังคมออนไลน์ เพื่อสร้างภาพลักษณ์ขององค์กร และการสื่อสารกับประชาชนขององค์กรภาครัฐ